สตางค์ข่าวดังประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ เราจะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นทางช่องสตางค์มีเดียนะครับ ข่าวดังข่าวแรกในวันนี้ขอเริ่มต้นจากโพนิด้าครับ หรือว่านิด้าโพเนี่ยเขาได้เผยผลสำรวจประชาชนนะครับที่สนับสนุนนักการเมืองให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ผลปรากฏว่าอันดับหนึ่งที่คนเนี่ยชื่นชอบอยากให้เป็นนายกนะครับ คือนางสาวแพทองธารชินวัตร ซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย แล้วก็เป็นบุตรสาวของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีให้ขึ้นเป็นนายก โดยมีคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งสำหรับความนิยม ส่วนนายกคนปัจจุบันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ตกไปอยู่อันดับสี่ครับซึ่งทางท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกของเรานะครับ ก็ได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติว่าโพลก็คือโพลแล้วแต่ว่าใครจะทำ เห็นทำกันมา สามสี่ โพลเนี่ยก็ไม่ตรงกันสักอัน ใช้วิธีโทรศัพท์บ้างอะไรบ้าง แต่ก็ฟังไว้และดูแล้วกัน การทำงานเนี่ยต้องประเมินจากการทำงาน โดยผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นเป็นหลักประชาชนพอใจอย่างไรก็แล้วแต่ เพราะตนเองทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อคนจำนวนมากอยู่แล้วในทุกมิติไม่มีการเลือกปฏิบัติ เพราะเราจำเป็นต้องดูแลคน เจ็ดสิบ ล้านอย่างทั่วถึง นี่คือความตั้งใจและเจตนารมณ์ของเรา ซึ่งท่านนายกก็ได้เมินนะคะว่ามันก็คือโพลโพลหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังทำงานกันต่อไป นี่คือความนิยมส่วนหนึ่งของคนไทยนะครับของนิด้าโพลว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยตกลงมาอันดับสี่ คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วในความคิดเห็นของคุณผู้ชมนะครับ คุณคิดว่าใครควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างได้พร้อมเหตุผลนะครับ สตังยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างและเปิดกว้างนะ อันนี้ก็เป็นโพลโพลหนึ่ง มาอีกหนึ่งคนนะครับ ความนิยมน่าจะมีไม่แพ้กันกับผู้ว่ากทมนะครับ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ ซึ่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาคุณชัชชาติเนี่ยก็เดินทางไปฉีดวัคซีนเข็มใหม่เพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับ ณ ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร ประเด็นมีอยู่ที่ว่าคุณชัชชาติเนี่ยแกก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่มันกลายเป็นเลขเด็ดของคนที่ตามนะครับ ขณะที่ผู้ว่ากทมนะครับ ชัชชาติสิทธิพันธ์รับบัตรคิวเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีน ท่านก็ได้หมายเลขบัตรคิวที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด หรือ สี่เก้าแปด ทันใดนั้นครับ บรรดาข้าราชการและเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ฉีดวัคซีนเนี่ยรวมถึงเซียนหวย ต่างไม่พลาดที่จะนำเลขที่ท่านได้คิวนี้นะครับ ไปซื้อเลขเด็ดในงวดนี้ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ย้ำอีกครั้ง สี่เก้าแปด นะครับ พูดถึงฉีดวัคซีนนะครับ จะบอกคุณผู้ชมว่าไม่ว่าคุณจะฉีดกี่เข็มก็ตาม การฉีดวัคซีนกันตายไม่ได้กันติด อย่างเช่นคุณอนุทินนะครับ ซึ่งข่าวนี้เป็นข่าวด่วนครับ คุณอนุทินติดโควิด หลังจากรับเชื้อจากต่างประเทศ แล้วท่านเนี่ยฉีดมาแล้วนะครับ ประมาณ หก เข็มด้วยกัน ซึ่งคุณอนุทินนะครับ ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เดินทางไปประชุมที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ขณะเดินทางกลับนะครับประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับคุณอนุทินมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้วก็ระคายคอก็เลยไปตรวจ เอ ที เค ผลตรวจ เอ ที เค ปรากฏว่าเป็นบวกครับขณะนี้ทางแพทย์เนี่ยก็ได้สั่งแยกตัวเพื่อความปลอดภัยประมาณหนึ่งสัปดาห์ด้วยกันครับสำหรับประวัติการฉีดวัคซีนนะครับเมื่อ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาคุณอนุทินได้เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่หกนะครับซึ่งเป็นของไฟเซอร์หลังจากรับเข็มซีโนแวคไปแล้วสองเข็มแอสตราเซเนกาสองเข็มและไฟเซอร์หนึ่งเข็มโดยเหตุผลที่รับวัคซีนเยอะนะครับเพราะว่าคุณอนุทินต้องลงพื้นที่บ่อยมากมีความเสี่ยงสูงที่จะโดนเชื้อโควิด สิบเก้า และสุดท้ายนะฮะก็ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับแต่คิดว่าหก เข็มน่าจะมีภูมิพอที่จะต่อต้านโควิด สิบเก้า นะครับก็อย่างไรก็ตามฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับว่าการฉีดวัคซีนไม่ได้กันติดนะครับถ้าคุณฉีดแล้วคุณก็จะต้องไปไหนมาไหนแบบระมัดระวังถ้าอยู่ในที่ร่มกรุณาใส่แมสหรือว่าถ้าอยู่ข้างนอกกรุณาเว้นระยะห่างด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะติดได้ถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีนก็ตามนะครับอีกหนึ่งข่าวนะครับเป็นดราม่าร้อนเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งใน Twitter ครับกับรายการข่าวแหกโค้งนะครับซึ่งใน Twitter เนี่ยชาว Twitter เขาได้มีการแฮชแท็กข่าวแหกโค้งขึ้นเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งนะครับมันมีดราม่ากรณีที่พิธีกรรายการข่าวแหกโค้งสามคนเนี่ยลืมปิดไมค์แล้วก็พูดถึงนักร้องท่านหนึ่งนะครับอ่ะขอเล่าแล้วกันซึ่งในรายการข่าวแหกโค้งเนี่ยเขาได้มีการเปิดคลิปนักร้องหนุ่มคุณเป๊กผลิตโชคที่ได้มีการอัดคลิปให้กำลังใจกับนักตบสาวชาวไทยนะครับที่จะไปสู้ศึกวอลเลย์บอลลีกนะครับในประเทศเกาหลีใต้หลังจากจบคลิปปั๊บนะครับรายการก็ตัดเบรกเข้าโฆษณาแต่ดันมีพิธีกรลืมปิดไมค์ครับระหว่างที่โฆษณาเนี่ยมีเสียงเล็ดลอดนะครับมีพิธีกรรายการสองคนจากสามคนนะครับสองในสามเนี่ยคาดว่าน่าจะลืมปิดไมค์พูดถึงคุณเป๊กผลิตโชคว่า เริ่มจากพิธีกรผู้ชายนะครับมีเสียงพิธีกรผู้ชายพูดว่าก่อนหน้านี้หน้าเขาหล่อกว่านี้นะแล้วก็มีอีกหนึ่งเสียงเป็นเสียงพิธีกรผู้หญิงพูดว่าก็ใช่ไง ก็คือทำเยอะเกินไปแล้วไงซึ่งต่อมาครับทางรายการได้ลบไลฟ์รายการทิ้งแต่ก็ดันมีคนนะครับอัดคลิปช่วงนี้ไว้ได้และนำมาโพสต์ใน Twitter ทำให้เกิดประเด็นร้อนดราม่าล่าสุดนะครับสามพิธีกรอย่างคุณพุดเดิ้ลคุณไก่สมาพลและคิงพีรพัฒน์เนี่ยสามคนนี้ได้ออกมาอัดคลิปขอโทษนะครับนักร้องหนุ่มเป๊กผลิตโชคโดยได้มีการโพสต์บน Instagram ของคุณพุดเดิ้ลซึ่งมีการโพสต์คลิปพร้อมข้อความและแท็ก Instagram คุณเป๊กผลิตโชคด้วยนะครับว่าขอโทษน้องเป๊กผลิตโชคจากใจจริงและขอโทษแฟนคลับทุกคนนะคะเราสามคนเสียใจ สำนึกผิด และสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก ขอโทษค่ะอ่ะ อันนี้ก็เป็นบทเรียนนะครับสำหรับคนที่ทำงานด้านสื่อเนาะระหว่างที่โฆษณาเนี่ยก็ต้องเช็คให้ดีนะครับว่าไมค์ของตัวเองปิดหรือเปล่า ไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีดราม่าหรือว่าประเด็นที่มันอ่อนไหว นี่คือข่าวดังที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับชอบที่จะให้สตางค์สรุปข่าวดังอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ และสตางค์นะครับจะทำคลิปสรุปข่าวดังทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นเจอกันที่ช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ